ใช่ไหมแพ้แพ้ บอกเลยต้องนิววันนี้ มีโปรโมเตอร์ให้ โปรโมชั่นครับผมแบบ
ครับผม
นุ้งชกมวยสวัสดีน้องนิวด้วยแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ด้วยฉลองครบ เจ็ดหมื่น สับตะไคร้ของเรา <laughs> วันนี้เรามีเป็นมิตซูบิชิ
วันนี้ ถนนเรียบทางด่วนครับพี่เดี๋ยวลูกค้าถามหา
ครับ เอา ทำไมน้องเบรกพี่ด้วย
ถนนเลียบทางด่วนเมืองสวนกุหลาบครับพี่หรือสองกิโลเมตรที่สองร้อยหกสิบไม่ไกลไม่ไกลพระรามสองมาเจอพวกเรากันได้ครับ
บอกเลยว่าวันนี้มีนางฟ้าเข้าบ้านราคาโปรโมชั่นสุดๆเพื่อนๆวันนี้เรามีเป็น Mitsubishi นะฮะ Pajero นะครับ สองจุดห้า จี ที นะครับดีเซล Turbo ด้วยปี สองพันสิบสาม นะฮะรถน่าจะเป็นมือเดียวป้ายแดงด้วยเพื่อนๆ สองจุดห้า ดีเซล สวยจริงๆนะฮะราคาบอกไปก่อนเลยไหมน้องนิว สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทพอเพื่อนๆรับไปเลยนะครับขับสองนะนะครับไม่ใช่ โฟร์ wheel นะฮะเป็น สองจุดห้า ดีเซลนะครับตัวนี้
อย่างนี้ก็ต้องมีพวงมาลัยสองอันครับพี่
ทำไมฮะ
ต้องมีขับสอง ขับขับสองคน
แล้วก็ขับสี่คน
ก็ต้องมีสี่พวงมาลัย
น้องนิวไปเปิดท้ายดีกว่า โอ้โห ตื่นเต้นไปก่อน ท้ายถือว่ากว้างขว้างนะ
กว้างกว่า
อย่างมากๆก็ถือว่าสะอาดสะอ้านดีไม่มีอะไรนะครับไปลงภายในแล้วก็แอร์เนี่ยเป็นสองตอนนะนะฮะแอร์หลังสวยๆเลยแต่คงตะเข็บไม่ต้องพูดถึงเดิมสะอาดสีสันสวยงามนะครับแอบมีแต่งนิดๆนะโครเมียมหน่อยๆนะครับที่บงที่เปิดก็มีฝาครอบให้ด้วยนะครับสวยนะเนี่ย นะครับเดิมบางนางบทไม่กล้าใช้เล็บคอนะเดี๋ยวโดน เอฟ ซี ดูอีก มาดูภายในดีกว่า คันนี้สองแปดห้าเพื่อนๆนะฮะ เราไม่ได้ขายเหล้านะฮะเราขายรถนะ สองแปดห้า signature สีทองเราจะไม่ต้องปวดหัวนะ แผงประตูก็สวยสะอาดนะซิลกระจกก็ยังโอเคนะครับบอกเลยว่าราคานี้นี่เพื่อนๆ ต้องรีบแล้วนะเบาะไฟฟ้านะครับมีเฉพาะตัวท็อปนะพวงมาลัยเป็น multifunction ด้วยนะจ๊ะ สตาร์ทติดชึ่งบอกเลยว่านี่ฮะไมล์สองแสนเศษๆนะครับแล้วก็เป็นกระจกปรับข้างไฟฟ้านะครับเสียงนุ่มละมุนหูมากๆสวยนะเนี่ย นะครับนี่ฮะ เบรกมือนะครับแล้วก็หัวเกียร์นะครับออโต้นะ นะฮะ สวยๆเลยนะไปฝั่งนู้นกัน แผงประตูสวยสะอาดนะไฟสองท่งสองเท้าอยู่ครบหมดซอกมุมเดิม เอ บี เอส Airbag คู่ด้วย จอเป็น Android นะนะครับสวยมากๆเลยจริงๆ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทน้องนิวถูกไปปะเนี่ยนะครับเบาะเบอะลายสวย
เรา ไม่ได้ขายเรา
อ๋อพี่พี่เล่นไปแล้วฮะสองรอบนะ แถวที่สองก็สวยงามอล่างฉ่างนะครับ เบาะที่บอกเลยว่าสะอาดทุกตัวนะเพื่อนเห็นไหมฮะ เล็บดำไหมฮะไม่ดำนะอุ้ยนิดนึงขอโทษเพื่อนด้วยนะตรงนี้เราก็กดด้านข้างพับลงได้ใช่ไหมครับ พอพับลงปุ๊บเนี่ย ก็สามารถยกขึ้นมาเองเป็นอัตโนมัติเลยนี่เพิ่มพื้นที่กว้างขว้างขึ้นมา กว้างขวางขึ้นมาครับแล้วก็แถวที่สามก็นั่งได้นะครับสบายๆเลยกว้างขวางแอร์ก็เป็นหนึ่งตอนสองตอนอ๋อมีช่องหนึ่งครับเพื่อนๆเห็นไหม นี่ครับผ้าหลังคาก็ยังสวยสะอาด โหสองแสนแปดหมื่นห้าพัน นิว สองจุดห้าดีเซล ที ทีท็อปสุดเลย
ใช่ครับพี่
ถือว่าไม่แพงนะจริงๆนะเนี่ย นะ เดี๋ยวเราไปห้องเครื่องกันดีกว่า ต้องรีบนะเพื่อนๆราคานี้นะครับล้อมงล้อแม็กยางยังใหม่นะครับภาษีที่หกเก้าด้วยนะครับนี่ฮะใช้ยางศตวรรษหน้ากันไปเลยทีเดียวเฉียว นะครับ สวยจริงๆนี่ฮะ ห้องเครื่องบอกเลยว่างดงาม งดงามจริงๆ เอ บี เอส สวยๆนะครับนี่ฮะ ที ดี ไอ คอมมันเร็วเลยนะจ๊ะ ดูหน่อยมีฟันไหม ไม่มีฟันกันเลยทีเดียวเชียวนะจ๊ะมา สักหนึ่งรอบ คันนี้นะฮะมิตซูบิชินะครับปาเจโร่ปี สองพันสิบสาม นะครับ ออโต้นะดีเซล สองจุดห้า จี ที นะครับเทอร์โบด้วย รถสวยมากๆนะน่าจะมือแรกด้วยเพื่อนๆเอ๋ย คุ้มสุดๆนะฮะผมบอกเลยว่าราคานี้ไม่แพงเลยเพื่อนๆนะนะครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะรถบ้านฝากขายนะครับโซนนี้เราก็เสร็จแล้วนะครับตอนนี้ก็ ออกไปหลายคันเลยนะฮะล่าสุดก็เป็นเอสติมานะครับฝากไว้ไม่เกินสิบวันมั้งเพื่อนๆนะครับจัดไปเรียบร้อยแล้วสี่แสนกว่าบาทนะครับ สวยจริงๆนะครับผมแม่ สองแสนแปดหมื่นห้าพันบาทมารับไปเลยออกรถ หนึ่งพัน นะครับกับรถบ้านสวยๆดีๆแบบนี้ พี พี จัดให้นะจ๊ะนี่รายการเรานะฮะเฮ้ยรถสวยอ่ะนะครับก็บอกรายการกันได้นะครับ เอฟ ซี ที่อยู่บ้านเหงาๆเบื่อนะก็มาฝาก เอฟ ซี ออกรายการแล้วก็มาโชว์รถกันแล้วมาคุยเรื่องรถยนต์นะโอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอต่อพีหน้านะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับชื่อช่อง พี พี Auto Car Channel ในช่อง YouTube เราเนี่ยนะครับผมเป็นกำลังใจพวกเรานะเราจะได้ผลิตรถสวยๆนะครับดีๆเนี่ยแล้วก็ถูกๆเอามาฝาก เอฟ ซี กันนะจ๊ะบ๊ายบาย กดติดตามกันเยอะๆนะขอบคุณครับแว๊บๆ